สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องไม้ป่าและพรรณพืชของไทย ตอนนี้ผมก็อยู่ บริเวณลักษณะเป็นป่าดิบนะครับ ที่มีต้นไม้ ป่าหนาทึบนะครับ ไม่ถึงกับดิบชื้นนะครับเป็นลักษณะป่าดิบแล้งนะครับ ก็ จะมาสำรวจ ไม้ ซีนะครับหรือว่า ต้นพันจำนะครับ แต่ก็แปลกใจนะครับเห็นต้น ชิงชันนะครับมองไปเป็นลักษณะใบชิงชันนะครับ กระจายพันธุ์บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับที่ชิงชันจะกระจายพันธุ์ลักษณะป่าที่ ทึบเกินไปเช่นนี้นะครับ แต่มันก็ มีให้เห็นอยู่นะครับกระจายพันธุ์แต่ไม่มากนะครับเนื่องว่าอดีตก่อนแถวนี้มันก็ เป็นป่าผสมนะครับ ไม้นานาพันธุ์หลายชนิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ซึ่ง คนในพื้นที่เองก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับว่าจะมีไม้ชนิดนี้อยู่แถวนี้ มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ <coughs> นี่ก็พบเจอโดยบังเอิญนะครับ ต้นก็มีอายุนะครับแต่ว่ามัน เป็นง่ามนะครับ นี่ครับ ลักษณะ เปลือก ก็ออกเทาอ่อนนะครับ ยังไม่ได้เข้มนะครับ ใบค่อนข้างที่จะ เรียกว่า ทรง ออกแหลม มีความเต็มนะครับ นี่ครับถือว่าแก่นะครับเป็นแก่นทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าแก่นหลอกๆนะครับแก่นจริงนะครับ ลักษณะต้นเกิดบริเวณตรงนี้ออก เกลี้ยงๆนะครับออกอ่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นบริเวณโดยรอบนี้นะครับ นั่นก็อีกต้นนะครับ ลักษณะของใบมัน มองไปก็รู้นะครับว่าเป็นชิงชัน พาไปดูใกล้ๆนะครับ ดูนะครับความ รกนะครับ ของป่าพืชด้านล่าง พันไม้ด้านล่างนะครับ ป่าอย่างนี้นะพบเจอชิงชันยากนะครับ บริเวณตรงนี้ <coughs> มีอยู่ด้วยกันสองต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็คงมีอายุแก่น่าจะโดนตัดนะครับนานแล้วมันแตก ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นสอง ลำต้นนะครับ สองลำนะครับ เราไปดูใกล้ๆนะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ กว่าเซนนะครับ อายุก็คง สิบกว่าปีนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้เห็นเป็นแนวแก่นนะครับ กระพี้เปิดนะครับเป็นลักษณะ อืมตรงนี้คงน่าจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ย นะครับอายุยาวนานนะครับ แก่นชิงชันนะครับ สีผิวค่อนข้างที่จะเกลี้ยงนะครับบริเวณตรงนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เกิดใกล้ๆกัน ต้นประดงนะครับ หรือว่าต้นชิงชัน ต้นเกล็ดแดงนะครับ เดี๋ยวจะถาก สีก็ น้ำตาลแดงนะครับ จนถึง ลายนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับชิงชัน แข็งแรงมากนะครับเป็นไม้ที่ มีความ แกร่งอยู่ในตัวนะครับ ก็ คล้าย สาทรคล้ายกับพี่เขาควายนะครับลาย แต่สีมัน จะเป็นน้ำตาลแดงนะครับ ถึงแดงค้ำนะครับ นี่เป็นแก่นทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่แก่นหลอกนะครับ ไม้ ชนิดนี้นี่ ไม่ค่อยโกหกแก่นนะครับถ้าเราผ่าเห็นแก่นมัน ก็ ถือว่าดีนะครับ ผมเองก็ไม่คิดว่าจะมีบริเวณตรงนี้นะครับไม้ชิงชันแต่ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนมากมันจะเยอะอยู่บริเวณบนภูนะครับ ก็ยังเหลือนะครับ แต่การที่มันจะออกเมล็ด ในลักษณะต้นแบบนี้ เป็นไปได้ยากนะครับช่วงนี้ พวกนี้น่าจะเกิดมาจากเง่านะครับเมล็ดจริงๆน่าจะไม่ไม่ออกด้วยซ้ำไปนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะต้นสุดท้ายเห็นใบ ใหญ่ๆนะครับฝั่งนู้น น่าจะ ไม้ร่วมสกุลนั้นก็จะมีพยุง นะครับ ชิงชันก็จะมีน้อยแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือต้น อีเม่งหรือว่าต้นกระพี้หยวกนะครับซึ่งตัวนั้นนั้นแก่นสารไม่ได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นตัวนั้นนะ แบบนี้เราถากไปนั้นส่วนมากจะเป็นแก่นหลอกนะครับ ถากเข้าไปสักลึกนิดนึงก็จะเป็น มีแต่เนื้อเป็นกระพี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีลมนะครับจนถึงหน้าแล้งมันก็จะทำให้ ใบไม้เนี่ยมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะ ต้น ที่ไม่ค่อยสูงนะครับ